ท่ามกลางข่าวสารรายวันเกี่ยวกับตลาดหุ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดอกเบี้ย เงินเฟ้อ หรือความขัดแย้งต่างๆ เนี่ย มันง่ายมากที่เราจะถูกพัดไปกับความผันผวนระยะสั้น จนบางทีก็ลืมไปเลยว่าแก่นของการลงทุนระยะยาวจริง ๆ คืออะไร วันนี้เราเลยอยากจะชวนมาเจาะลึกกันค่ะ ถึงหัวใจของสิ่งที่เรียกว่าหุ้นคุณภาพว่าหน้าตาจริง ๆ ของมันเป็นยังไง ข้อมูลที่เรามีในมือวันนี้มีทั้งบทวิเคราะห์แล้วก็งานวิจัยเชิงลึกหลายชิ้นเลย ที่น่าสนใจคือ พอเอามาต่อจิ๊กซอว์กันแล้วเนี่ย ทุกชิ้นชี้ไปที่ตัวชี้วัดตัวเดียวกันหมดเลยค่ะ นั่นก็คือ ROIC หรืออัตราผลตอบแทนจากเงินลงทุน
ครับผม
เป้าหมายของเราวันนี้เลยนะคะ ก็คือมาถอดรหัสกันว่า ROIC เนี่ยคืออะไรกันแน่
ครับ แล้วทำไมมันถึงสำคัญกว่าตัวเลขอื่น ๆ ที่เราคุ้นเคยกัน
ใช่ค่ะ ทำไมมันถึงเป็นเหมือนเครื่องเอ็กซเรย์คุณภาพธุรกิจที่แม่นยำกว่าตัวเลขกำไรที่เราเห็นเห็นกัน แล้วที่สำคัญที่สุดเราจะไปดูกันว่าบริษัทที่เป็นเหมือนเครื่องจักรผลิตเงินสดในโลกความเป็นจริงเนี่ยเขามีโมเดลธุรกิจกันยังไง
น่าสนใจมากครับ
เพื่อให้เข้าใจแก่นของมันได้ง่ายที่สุดนะคะ แหล่งข้อมูลชิ้นหนึ่งมีอุปมาอุปไมยที่เห็นภาพมากเลยค่ะ ลองนึกภาพว่าเรามีกล่องวิเศษ 2 ใบ กล่องใบแรกถ้าเราหยอดเงินลงไป 100 บาททุกๆ ปี มันจะคายเงินออกมาให้เรา 5 บาท
อืม ครับ
ส่วนกล่องที่ 2 เราหยอดเงิน 100 บาทเท่ากันเลย แต่ว่ามันคายเงินออกมาให้เราถึงปีละ 30 บาท คำถามง่ายๆเลยคือ ถ้าเรามีเงินเพิ่มอีกก้อนจะเอาไปหยอดใส่กล่องไหนดีคะ
โอ้โห ก็ต้องเป็นกล่องที่ 2 อยู่แล้วครับ ชัดเจนมาก
ชัดเจนมากเลยใช่ไหมคะ และนี่แหละค่ะคือหัวใจของ ROIC ที่ช่วยบอกเราว่าบริษัทที่เรากำลังสนใจอยู่เนี่ย เป็นกล่องวิเศษแบบที่ 1 หรือแบบที่ 2
เป็นการเปรียบเทียบที่ยอดเยี่ยมเลยครับ เพราะมันตัดเรื่องซับซ้อนออกไปหมดแล้ว เหลือแต่แก่นจริง ๆ ถ้าจะให้ความหมายที่เป็นทางการขึ้นมาหน่อย ROIC หรือ Return on Invested Capital มันคือการตอบคำถามที่ทรงพลังมากครับ
คำถามที่ว่าอะไรคะ
ที่ว่าเงินทุกบาทที่ใส่ลงไปในกิจการ ไม่ว่าจะมาจากส่วนของเจ้าของ หรือการกู้ยืม สามารถสร้างกำไรจากการดำเนินงานกลับคืนมาได้เท่าไหร่ จะเห็นว่ามันมองภาพรวมกว่าตัวชี้วัดอื่น ที่เรามักจะดูกันแค่กำไรบรรทัดสุดท้าย
อ๋อ
แต่ ROIC เนี่ยมันมองทะลุไปถึงประสิทธิภาพในการใช้เงินทุนทั้งหมดของบริษัทจริง
ซึ่งประเด็นเรื่องเงินทุนทั้งหมดนี่น่าสนใจมากเลยค่ะ เพราะมันช่วยให้นักลงทุนไม่ตกหลุมพรางของ
ๆ ใช่ครับ ของตัวชี้วัดยอดนิยมอีกตัวอย่าง ROE
ใช่ค่ะ Return on Equity ที่แหล่งข้อมูลเราพูดถึงสิ่งที่เรียกว่ากับดักหนี้สินไว้อย่างน่ากลัวเลย
ใช่เลยครับ กับดักนี้อันตรายมาก เพราะ ROE เนี่ยสามารถถูกปั่นให้ดูสูงขึ้นได้ด้วยเครื่องมือทางการเงิน ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับ สมมุติบริษัท A มีส่วนของผู้ถือหุ้นหรือ Equity อยู่ 100 บาท ทำกำไรได้ 10 บาทต่อปี ROCE ก็จะเท่ากับ 10%ใช่ไหมครับ
ค่ะ 10%
ทีนี้ผู้บริหารอยากให้ตัวเลขดูดีขึ้น เลยไปกู้เงินมา 50 บาท แล้วเอาเงินก้อนนั้นมาซื้อหุ้นของตัวเองคืน
อ๋อ อ ซื้อหุ้นคืน
ใช่ครับ ตอนนี้ส่วนของผู้ถือหุ้นจะลดลงเหลือแค่ 50 บาท แต่กำไรยังอยู่ที่ประมาณ 10 บาท ทันใดนั้น ROE ของบริษัทพุ่งขึ้นไปเกือบ 20%เลย
โอ้โห ขึ้นมาเท่าตัวเลยนะคะ
ใช่ครับ ตัวเลขดูสวยขึ้นเท่าตัว แต่พื้นฐานธุรกิจไม่ได้ดีขึ้นเลย แถมบริษัทยังมีความเสี่ยงจากหนี้สินเพิ่มขึ้นอีกต่างหาก
เห็นภาพชัดเลยค่ะ เหมือนการแต่งหน้าให้ตัวเลขเฉยๆเลย
ถูกต้องครับ และนั่นคือเหตุผลที่นักลงทุนเก่งๆ มองว่า ROIC เปรียบเสมือนเซรุ่มแห่งความจริง หรือ Truth Serum ของวงการการเงิน
เพราะมันหลอกไม่ได้
หลอกไม่ได้ครับ เพราะสูตรคำนวณของมันฉลาดกว่านั้นเยอะ มันนำเงินทุนที่ใช้ในการดำเนินงานทั้งหมด หรือ invested capital ซึ่งรวมทั้งหนี้สินและส่วนของผู้ถือหุ้นมาเป็นตัวหาร ดังนั้นการที่บริษัทไปก่อหนี้เพิ่ม เพื่อซื้อหุ้นคืนแบบเมื่อครู่ จึงไม่สามารถมาปั่นตัวเลข ROIC ให้สูงขึ้นแบบหลอกๆ ได้เลย
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
ที่สำคัญมันยังทำให้เราสามารถเปรียบเทียบบริษัทที่มีโครงสร้างหนี้ต่างกันมาก ๆ ได้อย่างเท่าเทียม หรือที่เรียกว่า apples to apples comparison ซึ่งเป็นสิ่งที่ ROE ทำไม่ได้
พอเราเข้าใจแล้วว่า ROIC คือมาตรวัดคุณภาพที่แท้จริง มันก็เกิดคำถามที่ใหญ่ขึ้นตามมานะคะว่าทำไมล่ะ ทำไมแค่การเลือกลงทุนในหุ้นที่มี ROIC สูง ถึงให้ผลตอบแทนดีกว่าตลาดได้อย่างมีนัยสำคัญในระยะยาว มันมีกลไกอะไรซ่อนอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้คะ
มีคำพูดอมตะของชาร์ลีมังเกอร์ที่อธิบายเรื่องนี้ได้ดีที่สุดครับ เขาเคยบอกไว้ว่า ในระยะยาวเป็นเรื่องยากมากที่หุ้นจะให้ผลตอบแทนดีกว่าผลตอบแทนที่ธุรกิจนั้นทำได้จริง
อืม
ซึ่งถ้าถอดความออกมาง่าย ๆ ก็คือ ในช่วงสั้นๆ เนี่ยราคาหุ้นอาจจะขึ้นลงตามอารมณ์ของตลาด ตามค่า PE ที่คนกำลังเห่อกัน
ใช่ค่ะ ขึ้นลงทุกวันเลย
แต่ถ้าลองมองภาพยาวเป็น 10 ปี 20 ปี ผลตอบแทนรวมของพอร์ตการลงทุนของเรา จะลู่เข้าหาค่า ROC เฉลี่ยของธุรกิจที่เราถือครองอยู่อย่างน่าทึ่งเลยครับ ดังนั้นการเลือกเป็นเจ้าของธุรกิจที่มี ROC สูงๆ ก็เหมือนกับการผูกพอร์ตของเราไว้กับจรวดที่มีแรงขับเคลื่อนในตัวเองอยู่แล้ว
แต่ดิฉันมีข้อสงสัยนิดหน่อยค่ะ ตามทฤษฎีเศรษฐศาสตร์พื้นฐานที่เราเคยเรียนกันมา มันมีแนวคิดที่เรียกว่า mean reversion ไม่ใช่เหรอคะ
การถดถอยเข้าหาค่าเฉลี่ย
ใช่ค่ะ ที่ว่ากำไรที่สูงเกินปกติ สุดท้ายแล้วก็จะดึงดูดคู่แข่งหน้าใหม่ให้กระโดดเข้ามาในตลาดเสมอ แล้วการแข่งขันที่รุนแรงขึ้น ก็จะกดดันให้กำไรของทุกคนกลับสู่ค่าเฉลี่ยในที่สุด แล้วทำไมบริษัท ROC สูงๆ ถึงจะรอดจากกฎข้อนี้ไปได้ล่ะคะ
เป็นคำถามที่ยอดเยี่ยม และเป็นหัวใจสำคัญของเรื่องนี้เลยครับ สิ่งที่ว่ามานั้นเป็นเรื่องจริงในหลาย ๆ อุตสาหกรรม แต่สิ่งที่น่าทึ่งคือ งานวิจัยชิ้นสำคัญของไมเคิล มาลบูซิน ซึ่งเป็นนักกลยุทธ์การลงทุนระดับตำนาน ได้ค้นพบสิ่งที่เขาเรียกว่า ความผิดปกติที่คงอยู่
ความผิดปกติที่คงอยู่
ใช่ครับ เขาไปดูข้อมูลย้อนหลังหลายสิบปี แล้วพบว่าบริษัทที่สามารถทำ ROIC ได้สูงมาก ๆ มักจะสามารถรักษาระดับความสามารถในการทำกำไรนั้นไว้ได้ยาวนานกว่าที่ทฤษฎีเศรษฐศาสตร์คาดการไว้มาก
หมายความว่าบริษัทบางกลุ่มเหมือนมีพลังพิเศษที่สามารถต้านทานกฎค่าเฉลี่ยทางเศรษฐศาสตร์ได้เลยเหรอคะ
จะว่าอย่างนั้นก็ได้ครับ ในแหล่งข้อมูลมีสถิติที่น่าสนใจ ระบุว่า 41%ของบริษัทที่เคยอยู่ในกลุ่มที่มี ROIC สูงสุดในปี 1997 ยังคงสามารถรักษาตัวเองให้อยู่ในกลุ่มเดิมได้
ค่ะ
แม้เวลาจะผ่านไปถึง 9 ปี
โอ้โห
ซึ่งในโลกธุรกิจที่เปลี่ยนแปลงเร็วมาก นี่ถือเป็นเรื่องที่ไม่ธรรมดาเลยครับ และมันเป็นหลักฐานเชิงประจักษ์ว่า มีบริษัทอยู่กลุ่มหนึ่งที่มีสิ่งที่เรียกว่า ป้อมปราการทางธุรกิจ Economic Moat ที่แข็งแรงมาก ๆ จนสามารถปกป้องตัวเองจากผู้รุกรานได้
เข้าใจแล้วค่ะ และเหมือนจะมีอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญด้วยใช่ไหมคะ นอกจากจะมีป้อมปราการที่แข็งแกร่งและ ROIC ที่สูงแล้ว แหล่งข้อมูลยังเน้นเรื่องโอกาสในการลงทุนซ้ำและ Reinvestment Runway ด้วย
ใช่เลยครับ คือ ROIC สูงอย่างเดียวอาจไม่พอ แต่ถ้าบริษัทสามารถนำกำไรมหาศาลที่ทำได้ กลับไปลงทุนต่อในโครงการใหม่ๆ ที่ยังให้ผลตอบแทนสูงเท่าเดิมได้เรื่อยๆ นี่แหละครับ คือสูตรสำเร็จของการสร้างความมั่งคั่งแบบทบต้นอย่างแท้จริง
พอเราเข้าใจหลักการที่แข็งแรงขนาดนี้แล้ว ก็น่าสนใจนะคะว่า แล้วในโลกความเป็นจริง บริษัทที่ทำได้แบบนี้หน้าตาเป็นยังไง มีตัวอย่างที่จับต้องได้ไหมคะ
มีแน่นอนครับ และตัวอย่างเหล่านี้ก็ช่วยให้เราเห็นภาพของป้อมปราการหรือ moat ในรูปแบบต่างๆ ได้ชัดเจนขึ้นมาก เราลองมาดูเป็นกลุ่มๆนะครับ เริ่มจากกลุ่มแรกที่เรียกกันเล่นๆว่าเสือนอนกิน
เสือนอนกิน
ครับ คือธุรกิจที่แทบจะผูกขาดและคอยเก็บค่าต่งไปเรื่อยๆ ตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดในกลุ่มนี้คือ Fair Isaac Corporation หรือ FICO
อ๋อ FICO Score ที่เราได้ยินกันบ่อยๆ เวลาพูดถึงการขอสินเชื่อในอเมริกานั่นเองใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ธุรกิจของเขาคือการเป็นเจ้าของ FICO Score ซึ่งเป็นคะแนนเครดิตที่สถาบันการเงินกว่า 90%ในสหรัฐ ใช้ในการพิจารณาอนุมัติสินเชื่อ
90%เลยเหรอคะ
ครับผม moat ของเขาคือการเป็นมาตรฐานอุตสาหกรรม ที่ฝังรากลึกไปในระบบการเงินแล้ว การที่ธนาคารทุกแห่งจะพร้อมใจกันเปลี่ยนไปใช้มาตรฐานอื่น เป็นเรื่องที่แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย
จริงด้วยค่ะ มันคงวุ่นวายน่าดู
แถมยังมีอำนาจในการตั้งราคาสูงมาก เพราะถ้าบริการที่ไฟโก้คิดนั้นเล็กน้อยเหลือเกินเมื่อเทียบกับมูลค่าของสินเชื่อก้อนใหญ่ ๆ ที่สำคัญคือธุรกิจนี้เป็น asset light แทบไม่ต้องลงทุนอะไรเพิ่มเลย ทำให้กระแสเงินสดล้นเหลือ และบริษัทก็นำเงินนั้นไปซื้อหุ้นคืนอย่างสม่ำเสมอ
น่าทึ่งมากค่ะ อีกตัวอย่างในกลุ่มเสือนอนกินที่มี moat คนละแบบ แต่ทรงพลังไม่แพ้กันก็คือ Mastercard ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อันนี้ทุกคนรู้จักดีเลย เครือข่ายการชำระเงินระดับโลก
ป้อมปราการของเขาคงเป็นเรื่องของ Network Effect หรือพลังของเครือข่าย
ถูกต้องครับ เป็นตัวอย่างคลาสสิกเลย คือยิ่งมีคนใช้บัตรเยอะ ร้านค้าก็ยิ่งต้องยอมรับบัตร และยิ่งร้านค้ารับบัตรเยอะ คนก็ยิ่งอยากมีบัตร เป็นวงจรที่แข็งแกร่งมาก
จนคู่แข่งรายใหม่เจาะเข้ามาแทบไม่ได้เลย
ครับ และที่น่าสนใจมากในภาวะปัจจุบันคือมันเป็นเครื่องป้องกันเงินเฟ้อหรือ inflation hedge ในตัวด้วย
อ๋อ ยังไงคะ
เพราะเมื่อราคาสินค้าแพงขึ้น ยอดใช้จ่ายผ่านบัตรก็สูงขึ้น รายได้ของ Mastercard ซึ่งคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากยอดใช้จ่าย ก็จะสูงขึ้นตามไปด้วยโดยอัตโนมัติ
โดยที่ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลย
ใช่ครับทำให้บริษัทมีอัตรากำไรจากการดำเนินงานสูงถึง 50-60%ซึ่งเป็นตัวเลขที่หาได้ยากมากในโลกธุรกิจ
พอเห็นภาพกลุ่มแรกแล้ว มาดูกลุ่มที่ 2 กันบ้างดีกว่าค่ะ กลุ่มนี้ไม่ใช่ธุรกิจผูกขาด แต่เป็นราชาแห่งประสิทธิภาพ
ใช่ครับ คือเก่งกว่าคู่แข่งในทุกมิติ จนไม่มีใครตามทัน ตัวอย่างที่น่าทึ่งในกลุ่มนี้คือ Old Dominion Freight Line หรือ ODFL
ธุรกิจขนส่งสินค้าแบบไม่เต็มคันรถ
ครับ นี่เป็นอุตสาหกรรมที่ขึ้นชื่อว่าการแข่งขันรุนแรงมาก กำไรต่ำ แต่ ODFL กลับทำได้ดีอย่างไม่น่าเชื่อ โมดของพวกเขาคือความเป็นเลิศในการดำเนินงาน Operational Excellence ที่สั่งสมมานานหลายสิบปี
มันน่าทึ่งตรงที่ความเป็นเลิศในเรื่องพื้นฐานมาก ๆ อย่างการส่งของให้ตรงเวลา หรือของไม่เสียหาย กลับกลายเป็นป้อมปราการที่แข็งแกร่งได้
ถูกต้องครับ เพราะมันเป็นสิ่งที่พูดง่ายแต่ทำยากมาก ODFL มีสถิติสินค้าเสียหายน้อยที่สุด และจัดส่งตรงเวลาที่สุดในอุตสาหกรรม อยู่ที่ระดับ 99%
99%
ครับ สิ่งนี้ทำให้ลูกค้าซึ่งส่วนใหญ่เป็นภาคธุรกิจ ยอมที่จะจ่ายแพงกว่า เพื่อแลกกับความน่าเชื่อถือ
อีกบริษัทในกลุ่มนี้ที่น่าสนใจไม่แพ้กันคือ Cintas ธุรกิจของเขาอาจจะฟังดูน่าเบื่อมาก คือให้บริการเช่าและซักรีดชุดยูนิฟอร์ม
แต่เบื้องหลังความน่าเบื่อนั้น ซ่อนความได้เปรียบมหาศาลเอาไว้
ดิฉันเคยอ่านเจอเรื่องความหนาแน่นของเส้นทางหรือ route density ของเขาค่ะ
ใช่เลยครับ นั่นคือหัวใจของ moat ของ Cintas ลองนึกภาพรถบรรทุกของเขาหนึ่งคันที่วิ่งไปตามเส้นทางเดิม เขาสามารถแวะให้บริการลูกค้าได้หลายสิบรายในละแวกเดียวกัน
ทำให้ต้นทุนต่อหน่วยต่ำมาก
ต่ำกว่าคู่แข่งรายย่อยในท้องถิ่นอย่างมหาศาลเลยครับ และเมื่อเข้าไปให้บริการลูกค้าได้แล้ว เขาก็สามารถขายบริการอื่นๆพ่วงได้ง่าย ๆ โดยแทบไม่ต้องเพิ่มต้นทุนการขนส่งเลย
มาถึงกลุ่มสุดท้ายกันค่ะ กลุ่มผู้นำในตลาดเฉพาะทาง และมีโมเดลธุรกิจที่เบาหวิวมาก
ครับ ตัวอย่างแรกคือ O'Reilly Automotives หรือ ORLY ร้านค้าปลีกอะไหล่รถยนต์ หลายคนอาจจะคิดว่าธุรกิจนี้แข่งกันที่ราคาถูก แต่ moat ของ ORLY คือความเทพของระบบโลจิสติกส์ครับ
โลจิสติกเหรอคะ
ใช่ครับ หัวใจของธุรกิจนี้คือความพร้อมของสินค้า กลุ่มลูกค้าหลักของเขาคืออู่ซ่อมรถยนต์ เมื่อรถของลูกค้าเสียที่อู่ สิ่งที่ช่างต้องการที่สุดคืออะไหล่ที่มาถึงเร็วที่สุด ไม่ใช่ราคาที่ถูกที่สุด
จริงด้วยค่ะ ต้องรีบซ่อมรีบปิดงาน
ซึ่ง ORLY มีระบบกระจายสินค้าที่สามารถส่งอะไหล่ที่ต้องการไปถึงอู่ได้ภายในไม่กี่ชั่วโมงเลย
แปลว่าสำหรับลูกค้ากลุ่มนี้ ความเร็วในการส่งมอบมีค่ามากกว่าส่วนต่างของราคา ซึ่งเป็นสิ่งที่คู่แข่งออนไลน์ทำได้ยาก
ถูกต้องครับ และปิดท้ายด้วยตัวอย่างที่ ROIC สูงจนน่าตกใจ Domino's Pizza
อันนี้ดิฉันชอบมากเลยค่ะ
ครับ Moat ของ Domino's คือ โมเดลธุรกิจที่เบาหวิว หรือ Asset Light ที่สุดยอดมาก เพราะร้านค้าเกือบทั้งหมดเป็นของแฟรนไชส์ซีทำให้บริษัทแม่ต้องแบกรับต้นทุนค่าเช่า ค่าจ้างพนักงานหน้าร้านเลย
เหมือนเป็นคนวางระบบแล้วเก็บค่าผ่านทาง โดยมีความเสี่ยงต่ำมาก แต่รับรู้รายได้โดยตรง
ใช่ครับ โมเดลนี้ส่งผลให้ ROIC ของบริษัทสูงมาก ถึงระดับ 59-74%เลยทีเดียว
โอเคค่ะ พอเราเห็นตัวอย่างบริษัทที่น่าทึ่งเหล่านี้แล้ว มันก็นำมาสู่ปัญหาใหญ่สำหรับนักลงทุนเลยนะคะ คือหุ้นพวกนี้แทบจะไม่เคยมีราคาถูกเลย หรือที่ฝรั่งเรียกว่า never cheap
ใช่ครับ
มักจะซื้อขายกันที่ PE สูงลิ่วตลอดเวลา แล้วในฐานะนักลงทุนเราควรจะทำยังไงกับมันดีคะ
นี่คือสิ่งที่เรียกว่า ความย้อนแย้งของการประเมินมูลค่า the valuation paradox ครับ แหล่งข้อมูลของเราชี้ให้เห็นมุมมองที่น่าสนใจว่า ความเสี่ยงที่แท้จริงของนักลงทุนในระยะยาว อาจจะไม่ใช่การซื้อหุ้นเหล่านี้แพงไปเล็กน้อย
แต่คืออะไรคะ
แต่คือการไม่ได้เป็นเจ้าของหุ้นเหล่านี้เลยต่างหาก
อ๋อ
เพราะการมัวแต่รอซื้อในราคาที่คิดว่าถูก อาจทำให้เราพลาดโอกาสในการเติบโตแบบทบต้นของธุรกิจที่ยอดเยี่ยมเหล่านี้ไปตลอดกาล
หมายความว่าการรอราคาที่สมบูรณ์แบบ อาจจะมีต้นทุนค่าเสียโอกาสที่สูงกว่า การยอมจ่ายแพงขึ้นมาหน่อย แต่ได้เป็นเจ้าของธุรกิจชั้นยอด
ถูกต้องครับ กลยุทธ์ที่นักลงทุนระยะยาวหลายคนใช้คือ buy right and sit tight
ซื้อให้ถูกตัวแล้วก็นั่งทับไปยาวๆ
ใช่ครับ อาจจะทยอยสะสมเมื่อราคาย่อตัวลงจากข่าวร้ายระยะสั้นที่ไม่กระทบพื้นฐานของธุรกิจ และเน้นการถือครองในระยะยาว 5-10 ปีขึ้นไป เพื่อให้พลังของ ROIC ได้ทำงานอย่างเต็มที่
แล้วในทางกลับกันมีข้อควรระวังหรือสัญญาณอันตราย red flags อะไรบ้างไหมคะ ที่เราควรจะจับตามอง
มีแน่นอนครับ และสำคัญมากด้วย แหล่งข้อมูลสรุปสัญญาณเตือนที่ต้องระวังไว้ 3 ข้อหลักๆ ข้อแรกคือ ROIC ลดลงอย่างต่อเนื่อง ซึ่งอาจเป็นสัญญาณแรกว่าป้อมปราการทางธุรกิจของบริษัท เริ่มมีรอยรั่วแล้ว
ข้อที่2ล่ะคะ
ข้อที่ 2 คือ การเข้าซื้อกิจการที่ไม่ดี Bad M&A คือการที่ผู้บริหารเริ่มนำเงินสดของบริษัทไปซื้อธุรกิจอื่นที่ไม่ถนัด หรือซื้อในราคาที่แพงเกินไป และข้อที่ 3 คือหนี้สินเริ่มคืบคลาน leverage creep คือการที่บริษัทเริ่มก่อหนี้มากขึ้นเรื่อยๆ เพื่อพยุงตัวเลขทางการเงินให้ดูดี
นอกเหนือจากสองข้อนี้แล้ว ยังมีจุดไหนที่ต้องระวังเป็นพิเศษอีกไหมคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ มีจุดที่ต้องระวังเพิ่มเติมคือ ต้องตรวจสอบให้แน่ใจว่า ROIC ที่สูงนั้นมาจากความได้เปรียบในการแข่งขันจริง ๆ ไม่ใช่เพราะเป็นแค่ธุรกิจที่มีสินทรัพย์น้อย หรือเกิดจากกำไรพิเศษแค่ชั่วครั้งชั่วคราว
ค่ะ
ดังนั้นเราควรดูควบคู่ไปกับกระแสเงินสดอิสระ Free Cash Flow เสมอ เพื่อให้แน่ใจว่ากำไรนั้นเปลี่ยนเป็นเงินสดได้จริง และที่สำคัญไม่แพ้กันคือต้องดูโอกาสในการเติบโต growth runway ด้วย
ทั้งหมดนี้ทำให้เห็นภาพชัดเจนเลยค่ะว่า การใช้ ROIC เป็นเข็มทิศในการลงทุน มันไม่ใช่แค่เทคนิคการเลือกหุ้น แต่มันคือกรอบความคิดที่ช่วยให้เราสามารถมองข้ามเสียงรบกวนในระยะสั้นได้
ที่เราจะมีได้ในการสร้างความมั่งคั่งอย่างยั่งยืนในระยะยาว
ก่อนจะจบการพูดคุยในวันนี้นะคะ เราอยากจะทิ้งท้ายคำถามไว้ให้ไปขบคิดกันต่อค่ะ แหล่งข้อมูลส่วนใหญ่ที่เราคุยกัน เน้นตัวอย่างบริษัทชั้นนำในสหรัฐอเมริกา คำถามที่น่าสนใจก็คือ กรอบความคิดเรื่อง ROIC และป้อมปราการทางธุรกิจแบบนี้ จะสามารถนำมาปรับใช้เพื่อค้นหาเครื่องจักรผลิตเงินสด ที่อาจจะซ่อนตัวอยู่ในตลาดท้องถิ่นของเราได้ยังไง
อืม ครับ
และที่สำคัญ ป้อมปราการในยุคของ AI หรือในเศรษฐกิจดิจิทัล อาจจะมีหน้าตาที่แตกต่างไปจากตัวอย่างคลาสสิกที่เราคุยกันในวันนี้หรือเปล่าคะ?